ทุกคนเคยผิดพลาด แม้เพียงน้อยนิด ก็เกิดเป็นผลกรรม ศีลคือขอบเขตแห่งความดี เมื่อเราทำผิดศีล ผลกรรมย่อมติดตาม แต่หากเราสำนึกผิดอย่างแท้จริง ขอขมา ชดใช้ และตั้งใจสร้างบุญกุศลใหม่ กรรมที่หนักจะค่อยๆเบาบางลง ชีวิตคือการเรียนรู้ ขอเพียงกล้ายอมรับผิด สำนึก และเริ่มใหม่อย่างมีสติ ชีวิตก็จะพบความสุขที่แท้จริงบนหนทางธรรมะ ศีลเปรียบเสมือนรั้วคอยคุ้มครองใจ ให้ไม่เผลอไผลไปตามกิเลส ใครที่ตั้งมั่นอยู่ในศีล ย่อมมีใจสงบ ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งยั่วยุภายนอก ศีลห้าประการ คือพื้นฐานการดำเนินชีวิตที่ดี หากเราขาดศีลเพียงข้อเดียว ใจก็อาจหลงทางไปสู่ความทุกข์ ศีลจึงเป็นรากฐานของความสุขอย่างแท้จริง ชีวิตเต็มไปด้วยสิ่งยั่วยุและกิเลส ความโลภ โกรธ หลง มักจะทำให้เราเผลอผิดศีลได้ง่าย บางครั้งสิ่งที่ดูเหมือนไม่ร้ายแรง เช่น การโกหกเล็กๆน้อยๆ ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการผิดศีลที่ใหญ่กว่า ทุกการกระทำล้วนส่งผลต่อใจเราอย่างลึกซึ้ง เมื่อเราทำผิดศีล กรรมจะให้ผลตามกำลังของเจตนาและความรุนแรงของการกระทำ ทุกการกระทำจะย้อนกลับมาเป็นผลในรูปแบบต่างๆ ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ หากเราสำนึกผิดอย่างจริงใจ กรรมก็จะเบาบางลงได้มาก สำนึกผิดไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือความกล้าและจริงใจ เมื่อเรายอมรับผิดโดยไม่แก้ตัว จิตใจจะเบาสบายขึ้น พร้อมจะเปลี่ยนชีวิตใหม่ การสำนึกผิดคือจุดเริ่มต้นของการฟื้นฟูใจ และชำระกรรมให้เบาบางลง เมื่อเราสำนึกผิด ควรแสดงออกด้วยการขอขมา ไม่ว่าต่อพระรัตนตรัยหรือผู้เสียหาย การขออโหสิกรรมด้วยใจจริง การกล่าวขอโทษ หรือการให้อภัยตัวเอง ล้วนเป็นวิธีฟื้นฟูใจและสร้างพลังบวกใหม่ การชดใช้กรรมที่ดีที่สุดในทางธรรมะ คือการสร้างคุณงามความดีใหม่อย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่เพียงแค่ขอขมา แต่ต้องลงมือทำบุญ ทำความดี อุทิศส่วนกุศล และฝึกสติภาวนาเป็นประจำ เมื่อใจบริสุทธิ์ กรรมเก่าจะค่อยๆจางหายไป บางครั้งการผิดศีลของเราอาจกระทบถึงผู้อื่นโดยตรง การกล้าไปขอขมา แม้จะยาก แต่เป็นการรับผิดชอบและฟื้นฟูใจของทั้งสองฝ่าย แม้ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร ขอเพียงเราตั้งใจจริง ใจก็จะเป็นอิสระจากความผิดนั้นได้ การให้อภัยตัวเองคือการปลดปล่อยใจจากอดีต ไม่จมปลักในความผิดและความเสียใจ เมื่อใจให้อภัยตนเองได้ จะมีแรงบันดาลใจในการสร้างความดีใหม่ เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น การสำนึกผิดจะสมบูรณ์เมื่อเราตั้งใจแน่วแน่ว่าจะไม่ย้อนกลับไปทำผิดเดิมอีก ต้องเตือนตนเองอยู่เสมอ ใช้สติคอยระวังในทุกสถานการณ์ เมื่อละเว้นจากความผิดซ้ำได้ ใจก็จะเบาสบายขึ้น กรรมเก่าจะค่อยๆจางหาย จงใช้ชีวิตใหม่อย่างมีสติและปัญญา มองทุกวันเป็นโอกาสในการสร้างบุญ หลีกหนีการผิดศีลและทำความดีต่อเนื่อง ชีวิตจะค่อยๆก้าวสู่ความสุขและสงบอย่างแท้จริง มีหลายตัวอย่างของคนที่เคยผิดศีล แต่เมื่อสำนึกผิด กล้าขอโทษและแก้ไขตนเอง ชีวิตก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง พลังแห่งความสำนึกผิดและการตั้งใจทำดีใหม่ ช่วยให้จิตใจพ้นทุกข์และพบความสงบ การเบากรรมต้องเริ่มจากสำนึกผิด ขอขมา ชดใช้ด้วยความดีใหม่ ตั้งใจแน่วแน่ไม่ทำผิดซ้ำ และให้อภัยตัวเอง เมื่อทำครบทุกขั้นตอน ใจจะเบาสบาย กรรมจะค่อยๆคลายตัว ชีวิตจะพบความสุขที่แท้จริง ชีวิตคือการเรียนรู้จากความผิดพลาด ไม่มีใครสมบูรณ์ ขอเพียงเรากล้ายอมรับผิด สำนึก ขอขมา แก้ไข และเดินหน้าทำความดีใหม่ เราจะพบแสงสว่างในใจ และเป็นแรงบันดาลใจให้คนรอบข้าง และนี่ก็เป็นการจบบทเรียนธรรมะในวันนี้ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้สละเวลาอันมีค่ามารับฟังเนื้อหาธรรมะดีๆร่วมกัน หวังเป็นอย่างยิ่งว่า เนื้อหาที่ได้นำเสนอไปในวันนี้ จะเป็นประโยชน์และเป็นแนวทางในการนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันของทุกท่าน หากท่านใดที่ชื่นชมในเนื้อหา หรือต้องการติดตามเนื้อหาธรรมะดีๆ แบบนี้ต่อไป ขอเชิญกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ให้กับเพื่อนๆ ญาติพี่น้อง เพื่อเป็นการแบ่งปันบุญกุศลไปด้วยกัน ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรง และขอให้ธรรมะที่ได้ฟังในวันนี้เป็นเครื่องนำทางในการดำเนินชีวิต ให้เจริญรุ่งเรือง มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไป สวัสดีค่ะ และขอบคุณค่ะ